มาครับแม่กล้องก็สตาร์ทแล้วนะฮะตากล้องบอกให้ถ่ายคลิปพอดีนะฮะเราก็จะถ่ายคลิปได้ผมไม่ตัดตากล้องตัด <laughs> วันนี้จะมาเล่นเกม Lien leanjer ที่ตากล้องคนนี้เขาให้ทำให้เล่นนะตากล้องแชมเปี้ยนนะครับตากล้องที่เขาถ่ายรายการ นุชกับสัตว์เลี้ยงนะฮะเดี๋ยวได้ถ่ายเพราะว่าผมเติมแล้วเว้ย ทุกคนครับวันนี้ก็จะมีคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะไม่ ผมมีก็ไม่เก่งมากก็จะมีตัวนี้ก็ ดูครับดูครับดูครับ มาเล่นอะไรเล่นเกมผมเล่นครั้งแรกนะเนี่ยเล่นแบบนี่นะฮะรอบรอบทีมนะครับ ยอด เหวี่ยงไปเลยครับไอตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวเก่ง ยิงเลยยิง ยิงไปแล้วโป้งแบบนี้แหละครับโอ้โหตัวนี้ชอบนะ นะฮะ เดี๋ยวนึงฮะ แต่ก็ผมไม่ค่อยมีคลิปลงแล้วก็ถ่ายคลิปให้ตากล้องตัดรัวๆนะ ไม่ต้องห่วงชอบตากล้องเขาชอบถ่ายคลิปตัดคลิปนะ ตากล้องเขาเต็มใจในการตัดคลิปทุกครั้งนะฮะในเราจะน่าเบื่อตาม ตากล้องเขาเต็มใจในการตัดคลิปทุกคลิปนะเขาถึงจะตัดคลิปเก่งๆนะฮะ เขาเต็มใจทุกคลิปนะฮะอันนี้พูดก่อน นะฮะเขาเราก็จะปล่อยเลนเจอร์ไปเรื่อยๆครับเก่งเลยนะ ตัวนี้ผมชอบมากมันเป็นนักดนตรีแล้วก็ปล่อยแบบใช้แบบ ไปนะไอ้ตัวนี้ปลาปลาตะเกียบ นี่เราที่มาติดซาลาเปา สุดยอดครับชนะแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปตีอันนี้กันนะฮะนี่นี่นี่สเตปพิเศษ เรามีเราตีอันไหนไปแล้วเนี่ยเราตีอันนี้กัน มา เอานำมาจับไปหนึ่งดีกว่าที่เหลือให้ช่วยครับนี่เพื่อนผมเองนะ ครับแม่ ทำไมอ่ะ เอาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แม่ไปดิต้องถ่ายคลิปแป๊บนึง แล้วปลา นี่นะเราจะสู้ รอดูแป๊บนึง ถ่ายไปเรื่อยๆลูกถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายไป ไถไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อือ ลุมตื้บมันลุมตื้บมัน ลุมได้ดิลุมได้เว้ยมามา ไม่ไม่คนละคนละมา คนละมาตายคนละมาตายมาจังหวะนี้ นี่ทำดีบางนี่หว่าทีนี้ ไปคนละพัดคนละมายิง สู้กันสู้กันมา ไปสู้กันสู้กันครับจังหวะนี้ เราติดสเก็ตนี่คือจะจบคลิปนะฮะอันนี้คือคลิปสั้นๆนะครับแต่เราเล่นของเกมของเราไม่ใช่แบบเกมที่ต้องเล่นมากนะเมื่อกี้แม่ให้ ก็ ธรรมดาแล้วนะ เกมที่เสร็จแล้วรีบรีบตีหน่อยลูกรีบตีหน่อยลูก เซฟนี้เก่งนะนี่ครับเรียบร้อย แล้วเราก็ต้องขอจบคลิปนี้นะครับบ๊ายบาย